พระขุนแผนนั้นมีการนำมาใช้ตั้งแต่โบราณ จวบจนปัจจุบันนี้ก็ยังมีการนำมาใช้และอาราธนาติดตัว เป็นพระที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยและต่างประเทศ สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุนพลาน ขอแนะนำสองพระขุนแผน อันดับหนึ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือพระขุนแผนครองเมืองแห่งวัดศรีวนาลัย จังหวัดปราจีนบุรี เป็นพระขุนแผนที่สร้างขึ้นในงานที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาของวัดเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2528 พระขุนแผนที่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่นะครับ และก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่จะพกอาราธนาติดตัว เป็นพระขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณ ซึ่งด้านหน้าเป็นพระขุนแผนนั่งซุ้มปราสาทเรือนแก้ว มีขนาดเล็กไม่ใหญ่ พระขุนแผนที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่ง มีขนาดที่น่าพกพาอาราธนาติดตัวอย่างยิ่ง และเป็นพระขุนแผนที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2528 ถือว่าเป็นพระดีปีลึกอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจของวัดศรีวนาลัย อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี รุ่นนี้ใต้ฐานพระจะเขียนคำว่าพระขุนแผนครองเมือง ซึ่งเป็นพระที่เน้นด้านเมตตาและบารมี เหมือนชื่อรุ่นพระขุนแผนรุ่นนี้ ดีทั้งเนื้อหาและเจตนาการสร้างอย่างแน่นอน เพราะเป็นพระที่สร้างขึ้นงานที่ระลึกผูกพัทธสีมาของวัดนั่นเองครับ ส่วนด้านหลังของพระขุนแผนรุ่นนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ จะมียันต์ห้าอยู่ด้านบนของพระขุนแผนรุ่นนี้ และก็จะมีตัวหนังสือเขียนคำว่าที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา วัดศรีวนาลัย อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี 28 กันยายน 2528 ถือว่าเป็นพระขุนแผนที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนยังอาจไม่รู้จักหรือยังไม่เคยเจอนะครับ หรือบางท่านบางคนเจอแล้ว แต่อาจจะมองข้ามไปนะครับ ดังนั้นผมจุนพลานจึงขอแนะนำพระขุนแผนรุ่นนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ ว่าเป็นพระดีปีลึกที่น่าสนใจยิ่งสำหรับทุกท่านที่สนใจในพระขุนแผนรุ่นต่างๆนะครับ เก็บพระแท้ไว้ไม่มีขาดทุนอย่างแน่นอน นี่คือยันต์ห้าที่อยู่ด้านหลังของพระขุนแผนรุ่นนี้ ซึ่งเป็นพระขุนแผนที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน และมีอักขระเลขยันต์ชัดเจน มีที่มาที่ไปชัดเจน และมีการสร้างอย่างแน่นอน ดีกว่าไปเล่นพระขุนแผนเก๊ขุนแผนปลอมตามตลาดนัดพระทั่วไปนะครับ นี่คือพระขุนแผนครองเมืองแห่งวัดศรีวนาลัย จังหวัดปราจีนบุรี ที่ผมจุนพันล้านขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับพระขุนแผนอันดับที่1องค์นี้ว่ามี เอกลักษณ์และผิวพรรณวรรณะเป็นอย่างไร นี่คือทุกซอกทุกมุมของพระขุนแผนรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ชัดเจน น่าสนใจ น่าเก็บบูชาและอาราธนาติดตัวอย่างยิ่ง นี่คือพระขุนแผนครองเมืองแห่งวัดศรีวนาลัย จังหวัดปราจีนบุรีองค์ที่1นะครับ องค์ที่2ที่อยู่ซ้ายมือนี้เป็นพระขุนแผนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง พระขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบขนาดให้ทุกท่านได้ดูแล้ว พระขุนแผนองค์ที่1ซ้ายมือนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย แต่ก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไป นี่คือพระขุนแผนอันดับที่2ที่ผมขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับพระขุนแผนองค์นี้ของหลวงพ่อทองวัดลำกระดาน จังหวัดกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นเมื่อปี 2556 ชื่อรุ่นว่าพระขุนแผนแสนเมือง มีลักษณะเป็นพระขุนแผนห้าเหลี่ยม เนื้อผงพุทธคุณ เป็นพระขุนแผนที่นั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว มีวรรณะผิวพรรณออกขาวอมเหลือง เนื้อผงพุทธคุณองค์นี้นะครับ ซึ่งวัดลำกระดานเป็นวัดที่โด่งดังในอดีต จนถึงปัจจุบัน และก็มีลูกศิษย์ลูกหาและศรัทธาญาติโยมเดินทางไปกราบไหว้และขอพรที่วัดอย่างมากมายนะครับ นี่คือขุนแผนของ หลวงปู่ทองแห่งวัดลำกระดาน ที่ ออกแบบพิมพ์ทรงได้สวยงามและน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับสำหรับพระขุนแผนรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระขุนแผนที่กดพิมพ์ทรงได้สวยงามและชัดเจนอย่างยิ่ง และหน้าตาของพระก็สวยชัดเจนนะครับ ไม่ผิดหวังถ้าท่านไหนที่ต้องการพระสวยๆสำหรับพกพาอาราธนาติดตัวขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะครับ เป็นพระที่มีพุทธลักษณะที่อ่อนช้อยและสวยงามอย่างยิ่งสำหรับพระขุนแผนของ หลวงปู่ทองวัดลำกระดานรุ่นนี้นะครับ นี่คือพระขุนแผนแสนเมือง ดูกันให้ดีๆนะครับ ว่าเขามี พระพักตร์หรือใบหน้าที่สวยงามอย่างที่ผมพูดหรือไม่ครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ละเอียดอ่อนและสวยงามอย่างยิ่งสำหรับพระขุนแผนรุ่นนี้สำหรับท่านไหนที่เป็นนักสะสมพระไม่ควรพลาดพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับ เก็บสะสมกันได้แล้วนะครับ และเรามาดูด้านหลังของพระขุนแผนรุ่นนี้กันนะครับ ด้านบนของพระ สมเด็จรุ่นนี้จะมีอักขระเลขยันต์อยู่ด้านบน และก็จะมีตัวหนังสือเขียนคำว่าหลวงปู่ทองวัดลำกระดาน คมชัดลึกไม่เบลอนะครับแม้พระขุนแผนรุ่นนี้จะเป็นพระใหม่ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2556 แต่ก็เป็นพระที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่หลวงปู่ทองวัดลำกระดานท่านได้ปลุกเสกและสร้างเอาไว้นะครับ และพระขุนแผนรุ่นนี้ก็เป็นที่รู้จักกันมากหน้าหลายตาอยู่พอสมควรนะครับ และก็มีการขายตามเว็บเพจพระทั่วไป ในปัจจุบันจะมีราคายังไม่แพง และเป็นพระแท้ที่จับจ้องได้ และยังสามารถตามเช่าตามเก็บตามบูชากันได้ตามแผงพระทั่วไปนะครับ เป็นพระขุนแผนที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งที่ผมจุนพันล้านขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักและเรียนรู้ร่วมกับผมจุนพันล้าน เป็นพระขุนแผนที่สวยงาม มีการกดพิมพ์ทรงออกมาได้สวยชัด และคมลึกอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือและอักขระเลขยันต์นะครับ และเรามาดูมุมข้างของพระขุนแผนรุ่นนี้ดูนะครับ จะเป็นพระที่มีมิติก็คะแนนเต็ม 10 นะครับสำหรับความสวยงามของพระขุนแผนรุ่นนี้ และก็เป็นพระที่มีประวัติการสร้างที่ชัดเจน คือกล่องเดิมๆของพระขุนแผนรุ่นนี้ พระขุนแผนแสนเมืองของหลวงพ่อทองวัดลำกระดาน จังหวัดกรุงเทพมหานคร วรรณะและเนื้อผิวพรรณของพระอาจจะมีการแตกต่างกันไปบ้างนะครับ เป็นพระที่สร้างมาจากเนื้อผงพุทธคุณ ซึ่งพระมีผิวพรรณวรรณะออกผิวขาวอมเหลือง ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาของพระแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ นี่คือพระขุนแผนองค์ที่สองที่ผมจุนพันล้าน ขอแนะนำให้ทุกท่านได้เรียนรู้และรู้จักกันนะครับ และนี่ก็คือพระขุนแผนทั้งสององค์ที่ผมจุนพันล้าน ได้เอามาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักและเรียนรู้ร่วมกันนะครับ นี่คือด้านหลังของพระขุนแผนทั้งสององค์ เมื่อเอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นพระที่มีเอกลักษณ์การสร้างที่ชัดเจนอย่างยิ่ง และก็เป็นพระที่น่าสนใจน่าเก็บน่าหาน่าบูชาสำหรับมือใหม่ที่สะสมพระขุนแผน คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ถ้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์และสาระก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกท่าน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกท่านทุกคน จากผมจุนพันล้าน